คุยกับหน้ากระจก แต่วันนี้มีไมค์ไมค์รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
เพราะว่า
ทราบไหมคะว่าทำไมวันนี้ถึงไม่เยอะ
เออ
คือต้องบอกว่าเราเป็นคนสวย
เออ
ถ้าไมค์น้อยเนี่ยก็คือว่าไม่สวย
เออ
ถ้าไมค์เยอะขนาดนี้สวยแน่นอน
แต่คนชมว่าสวยจริงแต่เราเป็นตัวต้นเรื่อง
แต่เราไม่ตอบ เรา เราไม่ตอบไม่น้อยไม่เดียวไม่เอา
อ่ามีคนติดต่อมาอ่าหลังไมค์เนาะจะขอสัมภาษณ์เดี่ยว นี่ก็เลยบอกว่าถ้าหล่อนเก๋พอหล่อนได้ แต่บังเอิญว่าไม่เก๋ก็เลยไม่ได้นะคะอ่ะมา
อ่ะ
ดังนั้นแต่ว่า
เอาเรื่องเรื่องอะไรเยอะมากไปหมดเลยเนี่ย
เอาเอาเอา
ตอนนี้
เอาก่อนจะไปเรื่องต้นเรื่องก่อน
ต้นเรื่องแม่เป็น
อ่ะ
เอาเรื่องที่ไปนึกยังไงถึงไปปีนเสาไฟฟ้าหาลูกสาว
คือจะบอกคือจะบอกว่าอ่าการปีนภาพที่ปีนเสาไฟฟ้าไม่ใช่ฟิล์ม
อ๋อ
แต่เป็นการเอาโครโมโซม ที่มาจากเลือดนะคะแล้วก็เอาไปตัดแต่งทางพันธุกรรม
อ๋อ
แล้วโคลนนิ่งมา
ก็คือตัดต่อนั่นเอง
ใช่บังเอิญว่าเออมันสมองของเขาไม่เท่าฟิล์มไงเขาก็เลยเละเทะไปตอนนี้ก็ อยู่บ้านด้วยกันค่ะใช่
เออไปตามหานกก็เลยเป็นเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่คือคือจะบอกว่าตอนนี้ กระเทยสาวสองทั่วประเทศไทยจะต้องขอบคุณและรู้จักน้องบีบลูนะคะ เพราะว่าน้องบีบลูเนี่ยเป็นนกแก้วที่เอ่อเลิศมากเป็นนกแก้วแห่งการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมค่ะ
เออ เอ อ เป็นนกแก้วใช่ไหม
อืม อ่าเป็นเป็นนกแก้วเขาเขาเป็นผู้ชายแหละแต่ว่าเขาก็คือแบบ
อ่า เป็นเก้ง
อ่ะไม่เป็นแบบเรียกร้องความสิทธิความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
เขาเรียกร้องยังไงบ้างคะ
คือจะบอกว่าเรื่องของเรื่องคือวันนั้นน่ะ เราก็ทำการคุยกันสามคนในนั้นน่ะจะมีพี่ลูกปัดบ้านช้างเนาะแล้วก็มีปอยคือปอยก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกทำนองว่า เดี๋ยวฉันน่ะจะโอนให้หล่อน แต่หล่อนต้องอวยยศฉันแบบฉ่ำนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราคุยกันเราเพื่อนกันรุ่นเพื่อนกันคราวนี้นางก็บอกว่านางต้องไปอ่าที่ซิดนีย์ไปโอเปร่าเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะต้องแบบอวยอวยให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยไปมานางก็โอนมาให้จริงๆ
อ๋อ ไปเดินแบบ อืม
แต่ปัญหาตรงนั้นเราไม่เห็น ว่ามันไม่เหมือนกัน
เออคำนำหน้า
ของปอยเนี่ยเป็นคุณเนาะแล้วเราอ่ะเป็นนาย
เป็นนาย
คราวนี้บางคนอ่ะเขาก็ติงแล้วแหละว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนแล้วก็มี มิมี่
อ่ะอย่างอย่างมิมี่เนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเราเราเข้าใจนะเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่มาถามเราว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราเข้าใจว่าการที่เราตั้งคำถามอ่ะสำหรับฟิล์มฟิล์มมองว่าทุกคนสามารถตั้งคำถามได้แต่ว่าอยากจะบอกว่าคือบางทีคือมัน
เออ
สำหรับฟิล์มฟิล์มไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอภิสิทธิ์ชน
เออความ
มันมันไม่ใช่อย่างที่คิดเพราะว่ามีรุ่นน้องหลายคนก็ได้ใช้คำว่าคุณเหมือนกัน
เออ อ๋อ
ในใน เอส ซี บี นะคะ
แสดงว่าพี่ปอยเขาไม่ได้เครียดอะไรตอนที่ไปซิดนีย์ไปเดินพรมแดงกับสามี
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่าจะบอกว่ามีน้องหลายๆคนเหมือนกันที่ได้คุณ แล้วก็เอาเอาหน้าบุ๊กแบงค์มาให้ดูอ่ะอย่างถ้าเป็นมีทิฟฟานี่อีกคนนึงก็จะเป็นน้องเจเล่
อ๋อ เออ
เจเล่เอา ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี อ่านายด้วยนะไปทำไม่ได้เป็น ไอ ดี ผู้หญิง ก็ได้คุณเหมือนกัน
แล้วเราได้รับบท
เขาบอกไหมว่าทำยังไงถึงได้คุณมา
อ่าเขาบอกว่าเป็นการพิจารณาเคส by เคสไปอะค่ะแต่ละสาขาค่ะซึ่งตรงเนี้ย รายละเอียดฟิล์มไม่รู้เพราะว่าปกตินี่ใช้ The Wisdom กสิกรไทย
พี่ฟิล์มตอนพี่ฟิล์มตอนที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบ
ค่ะ
เออเออ
ถกเถียงเรื่องของสังคมแล้วรู้สึกว่าว้ายฉันต้นเรื่องเหรอเนี่ยแม่รู้สึกอย่างนั้น
ค่ะ คือจะบอกว่าเราอะรู้รู้สึกว่าดีใจด้วยนะเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวว่ามีการนำเรื่องขึ้นสภาเนาะก็เป็นการที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนนะคะในเรื่องของความเท่าเทียมที่
เกี่ยวกับความเท่าเทียม
อ่าอย่างเซนจูรี่คลินิกแล้วก็พี่หมอนกเนี่ยเขาทำเวทีมิสทรานขึ้นมาคือเพื่อความเท่าเทียมอยู่แล้ว
เออ
ตรงเนี้ยทิฟฟานี่โชว์เราก็ไม่ได้แบบเพิกเฉยอะในกลุ่มข้างหลังบ้านข้างหลังบ้านคุณจ๋ารวมถึงอ่า มิสทิฟฟานี่ทั้งหมดก็มีการคุยกันด้วยอะไรเงี้ยอย่างโหน่งล่าสุดโหน่งไปทำไม่ได้
เออ
อ่าโหน่งมิสทิฟฟานี่ปีสองพันแปดไปทำไม่ได้แล้วก็อ่าคุณจ๋าก็มาคุยกันอะไรเงี้ยว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันมีทั้งคนที่ไม่ได้แล้วก็มีทั้งคนที่ได้อะไร
แล้วก็มีคนนึง แล้วได้คุยกับมิ
ได้ติดต่อพี่พี่ปอยไหมครับได้โทรไปหาพี่ปอยไหม
มีอะก็คุยกับปอยก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็เดี๋ยวปอยกลับมาก็คงจะมา
มาชี้แจงแล้วมิมี่อะครับได้มีการคุยกันนอกรอบไหม
ชี้แจง อ่าฟิล์มมี่โทรหาปอยค่ะไม่ได้โทรหาฟิล์มใช่เพราะเพราะฟิล์มไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอ่าในส่วนตัวเราไม่ได้มีหาปัญหากับน้องเขาเลยค่ะ
อ๋อเขาไปขอโทษ ใช่ปะ แต่หลายคนบอกว่าบอลสร้างเรื่องให้คุณคุณปอยในการเดินพรมแดงได้ดีมากเหมือนทำข่าว พี อาร์ ไปในตัว
คือจะบอกว่าเราอะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิด
คืออืม
ความ ไม่เท่าเทียมกันในสังคมแต่เราดีใจที่เรื่องนี้มันกลายเป็นที่พูดถึงแล้วก็ เออมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของวงการ แอล จี บี ที คิว ในในบ้านเราที่ ตอนนี้จะบอกว่าเรื่องนางสาวหรือว่าเรื่องคำนำหน้ามัน drop กว่าเรื่องสมรสเท่าเทียมมากคือบางคนน่ะบอกว่าเวลาเริ่มมันเริ่มมาคู่กันใช่ไหมแต่ทำไมอ่ะไอ้คำนำหน้ามัน drop ลงแต่ทำไมสมรสเท่าเทียมถึงยื่นแล้วยื่นยื่นไปอีกอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันตีคู่มาแล้วมันก็แสดงเห็นว่าความเท่าเทียมในสังคมมันเกิดขึ้นได้จากการเลี้ยงนกแก้วไฮยาซินนั่นเองนะคะ
พี่แต่ว่าแต่ว่าการการที่มี่ออกมาตั้งคำถามก็ทำให้เขาเองโดนถล่มเยอะมากๆเหมือนกันอย่างเงี้ย
คืออยากจะบอกว่าตัวเองอย่าไปโทษใครเลยเพราะว่าบางทีอ่ะเรามีคำถามเราสามารถตั้งคำถามได้และอีกอย่างหนึ่งคำถามเนี้ยมันไม่ได้เป็นคำถามที่ไปโจมตีหรือไปไปว่าว่าแบบสมมุตินะถ้าไปว่าคนที่เป็นคนคนอีกคนนึงอะว่า เธอไม่เลิศเลยนะทำไมเธอได้ใช้คนอื่นไม่ได้ใช้อันเนี้ยไม่ดีไม่ดีแต่อันเนี้ยเขาไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีคนเข้าไปคอมเมนต์ก่อนยังไม่รู้เรื่องอะไรก็คือเข้าไปด่าไปถามอะไรอย่างเงี้ยพี่ตัวพี่ปอยเอง
คือคืออยากจะบอกว่า คือคือปอยเนี่ยเป็นเหมือนกับโลโก้ความเป็น unique ของของสาวประเภทสองหรือว่าน้องๆ คือปอยกับฟิล์มจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าอ่าปอยเขาจะรักษาเอาในพูดจริงๆอ่ะฉันพูดจริงๆใช่
อ่าแต่พี่ฟิล์มมีบ้านมีรถไง
ไม่ฉันก็ต้องยอมรับว่าปอยเนี่ยเขาจะรักษาภาพ
เออ
อย่างตอนที่คุยกันเนี่ยเขาจะถามก่อนเลยว่าหล่อนไลฟ์สดหรอ
อ่า
อ่ะถ้าไม่ไลฟ์สดก็จะเป็นอีก feel นึง
เออ
ไลฟ์สดนั้นก็จะเป็นอีก feel นึง
เออ
คราวนี้การรักษาภาพของปอยมันทำให้น้องๆหลายคนมองและ protect รวมถึงผู้หญิงและผู้ชายแท้ด้วยเขาจะ protect ในเรื่องของการวางตัวของปอยที่ดีคราวนี้พอมันมีข่าวที่เป็นด้านลบส่งตัวถึงตัวปอยอะไรเงี้ยก็จะมีหลายคนมองว่า แบบไม่โอเคกับคนที่ว่าอะไรเงี้ยค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือว่าอ่าหลายคนก็เห็นด้วยที่ว่าปอยเหมาะแล้วกับคำว่าการใช้คุณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องเป็นนายต่อไปอะค่ะ
แล้วเราโดนทัวร์ลงเยอะไหมครับ
ไม่โดนเลย
เลิศเกิน
ใช่เพราะว่าเรา คือไม่ <laughs> เรา
<laughs> เอาดีๆ
เราเราไม่ได้มีปัญหาอะไรคืออย่างที่บอกไงว่าเราไม่ได้แบบ
เออเราไม่ได้เพราะตอนที่เกิดเรื่องเราก็เงียบ
เออใช่ แต่แต่สำหรับฟิล์มอะฟิล์มมองว่าคำนำหน้าเป็นสิ่งสำคัญไหมสำคัญสำหรับหลายๆคนแต่สำหรับฟิล์มอะเงินในบัญชีสำคัญกว่า
เออ อ่า
ถ้าสมมุติว่าคำนำหน้าเป็นคุณหรือเป็นนางสาวเป็นนางเป็นอะไรเงี้ยแต่ไม่มีเงินจากแดก <laughs> แล้วไม่เอา
ไม่มีเงินจะกิน
อ่าไม่มีเงินจะกินนะคะก็ไม่โอเคเนาะขอเป็นแบบมีเงินแบบกรีดกรายให้แบบเป็น
เออ เออ
feel โลดแล่นแต่เป็นนายก็โอเคอยู่ค่ะ
อ่า เรื่องพี่ปอยจบไปแล้วแล้วเรื่องความโสดของเราคือยังไงครับเลิก
ก็โสดค่ะเออ
เพราะมันมีที่มาจากการที่ไปปีนหานกอย่างเงี้ยสรุปก็คือเขาบอกว่าเราคิดสั้นไปถึงไปปีนเสาไฟฟ้า
คือ คือจะบอกว่าอ่า
แต่ไม่ใช่ภาพเรา
วัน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 วาเลนไทน์เราดีใจมากเลยนะที่เราได้ดอกไม้เนาะก็เป็น feel แบบตื่นมาแล้วดอกไม้มาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราตกเย็นไปแล้วเราไปดูอ่า ภาพโปรไฟล์ของอ่า เมียน้อย เนาะแล้วเราก็แบบว่าอีดอก อ่าโอ๊ยโทษโทษ
ไม่ได้
เราก็ไปดู
ไม่ได้ไม่ทันแล้ว
โทษโทษค่ะ
ไม่ทันแล้ว
เราไปดูภาพของเมียน้อยเนาะ
โอ้โห
second wife ของนางอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเป็นแบบดอกไม้แบบเดียวกันแต่เราได้เราเราได้ดอกเดียวแต่นางอ่ะเอาลงภาพโปรไฟล์นางได้สี่ดอกแล้วก็มีตุ๊กตาหมีแล้วเป็นช่อแต่เราเป็นดอกเดียวเราก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคงั้นขออนุญาตก็คือคุยกับทางทางเขาว่างั้นขออนุญาตขอทิ้งนะเพราะว่านี่ไม่โอเค
เต็มเต็มเลย
แล้วก็ตอนนี้ก็คือบล็อกทุกอย่างแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันแค่นั้นเอง
ก็คือโสดรับวาเลนไทน์เหรอ
ใช่น่าจะใช่นะอืม
โอ้ย
หรือว่าเราโสดรอพี่โอ๊คคะ
อะไรนะคะ
โสดรอพี่โอ๊คหรือเปล่า
คือจะบอกว่าถ้าปอยกับพี่โอ๊คนี่ห่างกันเนี่ยมันมีคนเดียวจริงๆที่ที่จะมา
เราพร้อมที่จะเป็นมือที่สามเขาเหรอครับ
ไม่พร้อมจะเป็นมือที่สามค่ะแต่พร้อมที่จะเป็นคนที่มาแทน
<laughs> เสี่ยว ว้า
เออเพราะว่า เราเราเรามองไม่เห็นเลยว่าใครจะเทียบปอยได้ถ้าไม่ใช่เรา ค่ะ
เราพร้อมที่จะใช้นามสกุลหงส์หยกใช่ไหมคะ
คืออ่ะมงโลกเหมือนกัน มีเป็นมิตรนี่เหมือนกันสวยเหมือนกัน
เออ
และที่สำคัญความสวยมันสูสี
เออ
ถ้าพี่โอ๊คเลิกกับปอยเมื่อไหร่
เออ
หันมาทางฟิล์มเท่านั้นค่ะ
พี่บีครับ
เราพร้อมยินดีกับนามสกุลหงส์หยกเลย
เออตอนนี้เราเลี้ยงไฮยาซินนะเนาะ
เออ
อ่าถ้าเป็นหงหยกได้ก็โอเคค่ะก็จะเลี้ยงไว้ปีกลายค่ะ
พี่มันมีคอมเมนต์บอกว่าเราเป็นคนอารมณ์แปรปรวนแล้วยังไงครับจริงไหม
คือจะบอกว่าไม่ดูจากการสัมภาษณ์นะคะไม่ได้เป็นเนาะ
มี ไม่แบบเขาบอกว่ามีตก
โอ้ ใครใคร
มันมีคนไม่ว่า
ใครด่าฉัน
มีคนตกมันมีคนตกใจอยู่ดีเธอก็ดีอยู่ดีเธอก็ไลฟ์สดร้องไห้ตัดผมนู่นนี่นะคนบอกว่าเขาเป็นห่วงคิดว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อเป็นค่ะก็ยอมรับว่าเป็นค่ะเป็นอยู่แล้ว
<laughs>
เป็นไหม
อะไรคะ อาจะเป็นวันนี้อะค่ะ เพราะว่านักข่าวถามคืองงๆมาก ก็เลยก็เลยจะวีนเหมือนกันค่ะ อาจจะเป็นอ่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นโรคริดสีดวงหรือว่าอ่าวันต่อไปอาจจะเป็นโรคลมชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
น่ากลัวละ เออก็ยืนยันไม่ได้เป็นไบโพล่าเนอะจะเป็นตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ไม่ก็คือปกติใช่ไหมที่อารมณ์แปรปรวนใด
อ่ามันเป็น character ของแต่ละคน ซึ่ง
เออ
ดังนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้ก็จะแบบเรา
สวยแบบนี้ไม่ได้
ดับจะดับ
จะให้เราอะมาแบบเรียบร้อยแบบปอย
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะมาแบบ
ๆคิดรู้
ดูน่ารักสวยหวานแบบเด็กเหมือนโยชิอย่างเงี้ย
เหมือนมาจ้างอย่างเงี้ย
เราทำไม่ได้ แต่ว่า
แต่โยชิก็โอนเงินมานะไม่เห็นมีเรื่องเลย
อาจจะจะบอกว่าโอชิโยชิเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักมาก
อ่า
คือเราจิ้งไปเลยว่าโยชิหล่อนต้องโอนมาให้ฉันนางก็โอนมา
อ๋อ เออ
คือนางคือจะบอกว่าปอยกับโยชิเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สองคนนี้ คอยช่วยเหลือตลอด ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอย่างน้อย น้องๆน่ารักมาก
ครับแล้ว
ก็เป็นเป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละคือเขาไม่ได้แบบประดิษฐ์หรืออะไรคือเป็นเป็นลุคเขาแบบนั้นค่ะ
แล้วตอนนี้ชีวิตพี่ฟิล์มเป็นไงบ้าง happy ยังเพราะว่าหลายๆคนเห็นที่ผ่านมาเนาะไหนก็เลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ happy ยัง
แล้วหล่อนก็จะ happy ไหม
ก็ดูมีความสุข
อ่าโอเคก็จบทั้งนั้นแหละแล้วแต่คนมอง
ก็คือมีความสุขแล้วเนาะ
ถามว่ามีความสุขไหม เราก็มันความรักเนี่ยมันเป็นการขับเคลื่อนชีวิตอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างไม่จริงมันมันมันมีเรื่องความรักด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนก็จะให้รักตัวเองรักคุณพ่อคุณแม่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ไม่เหมือนกันคนละ feel อะไรเงี้ย
แล้วยังอยากมีแฟนอยู่ไหมครับ
แต่ว่า
อยากมีค่ะทำไมจะไม่อยากมีอ่ะ
เออแต่มีคนมาจีบเลยเลยปะ
เออ ไม่มีเลย
อ้าว
หรือว่า
แต่ว่า
ด้วยไม่มีคนมาจีบเราด้วยความที่เราเป็นคนบ้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เข้าใจปะเออ
แต่ว่าเพิ่งโสดก็เปิดใจแล้วใช่ไหมแม่
เออ
ก็เปิดใจค่ะ
แผลยังสดอยู่ไหมจ๊ะ
สเปคเป็นยังไงของพี่ฟิล์ม
ได้หมดเลย
แผลยังสดอยู่ไหมเพราะเพิ่งผ่านไปกี่วันเองสิบสี่วันนี้ยี่สิบสอง
ได้หมดครับ
ใช่ไม่ไม่เกี่ยวนะก็ไม่ได้อัดครั้งนี้บอกตรงว่าไม่ร้องไห้สักสักนิดเลยไม่ไม่ไม่เหมือนกับครั้ง
ครั้งก่อนคบนานไง
ก่อนๆใช่ใช่
เป็นเพราะว่าชินหรือว่าเป็นเพราะว่ามันเริ่มไม่ดี
น่าจะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันเนาะแล้วด้วยด้วยการที่เราหาหมอด้วยการที่เรารับประทานยาตรงเนี่ยมันทำให้เคมีในสมองเรามันไหล
แล้ว
ไหลเท่ากันอะไรเงี้ย
แล้วโรคมะเร็ง
โรคซึมเศร้าซึมเศร้าค่ะใช่
แล้ว มันมีข่าวว่าเธอเป็นมะเร็ง
เป็นอ่าเส้นเลือดในสมองค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมผ่าตัดไปแล้วก็ยังปวดหัวเหมือนเดิมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเนาะอืม
เธอเหมือนคนไม่ป่วยเลยเนาะ
อ่าถามว่าป่วยไหมเดี๋ยวพอสัมภาษณ์เสร็จอาจจะเป็นลมเลยก็ได้
เพราะว่าร้อนแล้วใช่ไหม
แต่ว่าก็ดีขึ้นเลยดีขึ้นเยอะแล้วเนาะแต่แค่มีปวดหัวนิดๆหน่อยๆมา
ร้อนมาก ใช่ค่ะ ไม่ไม่นิดหน่อยค่ะมากอ่า
แล้วมีไปหาหมอติดตามอาการไหมคะเพิ่มเติม
อ่าจริงต้องไปค่ะแต่พอดีว่าโรงพยาบาลอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
ศรีนครินทร์ขอนแก่น อ่าไม่สะดวกไปไม่มีตังค่ะ
โอนค่ะบอกว่าโอนมาได้ค่ะ
อ่าโอนนะคะใครอยากโอนโอนได้นะคะ Facebook ธัญรัตน์นะคะโอเคค่ะ
เออเป็นชื่อนายด้วย
ค่ะจะเป็นคืออย่างที่บอกเลยว่าวันนี้ดีใจมากๆที่ท่านนายกเอาเรื่องคำนำหน้าขึ้นขึ้นมาแล้วก็ มันเป็นการยกระดับจริงๆอย่างที่มันเป็นเรื่องที่แบบบางคนบอกว่าเกิดจากนกแก้วแค่ตัวเดียวแต่มัน มันทำให้แบบมันอิมแพกอะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมันทำให้เลิศจริงๆเลย
อย่างนี้เขียนว่าฟิล์มต้นเรื่องได้นะครับ
อ่าให้น้องบีบลูแล้วกันเนาะ
เออให้นกให้นกเป็นต้นเรื่องแทนเนาะ
อ่าอ่าให้น้องบีบลูแล้วกันแล้วก็เราเนี่ยจะมาเป็นแบบนกแก้วโบโบเบไม่ได้
เออ <laughs>
คือเคยจะคิดจะเลี้ยงแบบแบบ sun conure หรือว่าเอ่อ green cheek อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเลี้ยงแล้วแบบ มันคะมัน มันคันแบบเวลามาเกาะที่มือแล้วแบบมัน
มันแย่
มันมันอ้าว
โอเค
ค่ะ แต่พอไปไฮยาซินเนี่ยเวลาเกาะแล้วมันดูแบบ
ดูเหมาะกับเรา
ดูแพง
คู่ควรกับเรา
อ่าอ่าถึงแม้ว่าจะปากลอยไว้เต็มมือเนาะแต่ก็โอเค ยอมยอมยอมเพราะว่าจะบอกว่าน้องน้องช่วยบำบัดด้วยแหละอันนี้อันนี้บอกตรงนะนกอะเป็นสิ่งที่บำบัดเพราะว่า สุนัขอะบางคนถามว่าเลิกเลี้ยงไหมเราไม่ได้เลิกนะยังเลี้ยงเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าน้องหมามันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่มาคู่กันกับ พี่เอกอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้มันมันพอวันหนึ่งที่เรา มีปัญหากับพี่เอกเนี่ยการที่เราจะกลับไปนะจุดนั้นอ่ะมันมันทำให้เราตีตีเรื่องเก่าๆ
มันเหมือน ภาพเดิมๆมันย้อนกลับมา
กลับมาแต่พอเรามาเลี้ยงนกอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยู่ในจุดนั้นน่ะเราก็จะกลายเป็นตัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าตอนนี้ไม่ได้ทิ้งน้องหมานะก็ยังเลี้ยงปกติแต่ว่าไม่ได้ประกวดแล้วไม่ได้ประกวดน้องหมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
พี่ฟิล์มขอบคุณมากๆ
อ่ะพี่ฟิล์มจัดอันดับหน่อยพี่ฟิล์มหนึ่ง
คือตอนนี้ ต้องอ่าให้ปอยหนึ่ง
อ่า
เออ
โยชิสอง
เออ
แล้วก็ ฟิล์มจึงสามไม่ได้ฟิล์มต้องตกรอบไปสิ
มาจากสามได้นะมา
เราไม่อยากจับมือหรอ
ฮะ
จากสามนะ
บ้า
เราไม่อยากจับมือหรอ
ถ้าบ้าจ่างน่าจะสามร้อยอะสามร้อยโลอะไรเงี้ยสามร้อยโลอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณนั้น
อาจัดอันดับหน่อยในความคิดเรา
แล้วพี่ฟิล์มจะอยู่ที่ไหนคะห้าเหรอคะถ้าไปอยู่ศาล
ฟิล์มขอ top สิบก็พอ แต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคนที่ชมอยู่ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
อันนี้ ยินดีกับฉันหน่อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีเรื่องยินดีกับฉันหน่อยคือวันนี้อยากจะบอกว่า
ไม่อย่างไงเขาจะเริ่มแล้ว
ไม่เมื่อกี้จะบอกว่าแพรรี่สัมภาษณ์เรื่องพี่นาด้วยใช่ไหมเราจะบอกว่าฟิล์มโดนไปด้วยนะเออเรื่องเนี้ยคือแต่ว่าไม่ได้บอก
จ้ะ
ใครอะไรเงี้ยคือจะบอกว่ามันมีคลิปหนึ่งที่เราอ่ะ ไปนั่ง ด้วยเฉยๆก็อย่างที่บอกว่าปีที่แล้วตั้งแต่มกราจนถึงประมาณเมษาเราเข้าไปช่วยพี่นาใช่ไหมเข้าไปช่วยพี่นาทำงานอะไรเงี้ยไลฟ์สดอะไรเงี้ยปกติอะพี่นาจะเป็นคนที่แบบเวลาเปิดกล่องสุ่มอะไรเงี้ยพี่นาเขาจะไม่ไม่ได้ให้พวกฟิล์มไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอดีวันนั้นน่ะเราก็นั่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยติดเราไปด้วยอะไร
อ่า ก็เลยโดนเรียก
แค่จะบอกว่า
ใช่ใช่โดนโดนอ่าโดนฟ้องเป็นจำเลยที่สองอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนที่ป้าจี้เหมือนป้าจี้ใช่ไหม
จริงๆน้อง
ใช่ป้าจี้เป็นจำเลยที่
ใช่ใช่ปาจิโด
แล้วสิ่งนี้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับพี่ฟิล์มต้องต้องยังไง
สาม เคสเดียวกัน คือตอนแรกอ่ะเราก็แบบคุยคือคือฟิล์มอ่ะไม่รู้จำนวนยอดเงินเพราะว่าเราเป็นจำเลยที่สองคราวนี้จำเลยที่หนึ่งเท่านั้นถึงจะรู้ยอดเงินเราก็มีการโทรไปคุยกับพี่แอนนาแล้วก็คุยกับป้าจี้สามสายประชุมกันก็ ไกล่เกลี่ยกันกับทางอ่าต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันนี้ก็สรุปว่ายกฟ้องค่ะเพราะเราไม่ได้
อ๋อยกฟ้องไปแล้วใช่ปะ
ไม่ตัวเองฟังเขาไม่ได้ได้เงินอะไรจากตรงนั้นเลยอะเข้าใจปะเขาไม่ได้ได้เงินจากนั้นคือเขาแค่ไปนั่งเฉยๆแล้วเขาไม่ได้ชักชวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ สบายใจขึ้นยังเพราะวันนี้เพิ่งยกฟ้องเลยใช่ไหม
ก็จะ ถามว่าใช่เพิ่งยกฟ้องวันนี้ก็ถามว่าดีใจไหมก็สบายใจขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกถ้าเราจะชดใช้เขาเพราะว่ายอดมันก็ไม่ได้เยอะมาก
บอกบอกคุณผู้ชมหน่อยเผื่อเขาจะได้เข้าใจถูกแล้วว่าตอนนี้ฟิล์มไม่มีเกี่ยวข้อง
เดี๋ยวว่าเราไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่ตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ก็อยากจะคือฟิล์มบอกเลยนะฟิล์มไม่เคยทิ้งพี่แอนนานะ
แล้ว
พี่แอนนาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่น่ารักสำหรับฟิล์มบางคนอาจจะมองว่าแบบยังไงก็ช่างไม่ว่าจะเป็นนาราหรือพี่แอนนาเนี่ยฟิล์มสำหรับฟิล์มอ่ะคือคนที่ดีมาก นาราเวลาที่ฟิล์มไม่มีเงินอ่ะนาราแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะนาราโอนมาให้เลยห้าพันอย่างเงี้ยซึ่งแบบ คนอื่นๆที่เราสนิทอ่ะยังไม่มีให้แบบนี้เลยแล้วพี่แอนนาอย่างเงี้ยใจใจมาเราขายของได้อย่างเงี้ยนะก็ให้มาจริงๆคืออยากจะให้แบบใจเย็นคือทุกคนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อืม
ไม่ได้เข้าข้างใคร
ก็ส่งกำลังใจให้เขา
จะบอกว่าไม่ได้เข้าข้างใครแต่อยากจะบอกว่าไม่ใช่พี่แอนนาไม่อยู่เฉยนะทุกวันนี้พี่แอนนาก็ยังทำงานอยู่อันนี้พูดตรงๆเขาอะนอนตีสี่ตีห้ากับทุกวันก็ยังทำงานอยู่เพื่อที่จะหาเงินมาแต่ด้วยการที่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่อาจจะสูงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอยากให้อ่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลองไกล่เกลี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะมีทางออกที่ดีขึ้นค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวค่อยคุยกันนอกรอบเนาะเพราะว่างานเขาจะเริ่มแล้วขอบคุณฟิล์มครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องรีบรีบ insert เลยนะ
ตอบมีสองโมง
พี่ฟิล์มเร็ว